ไปนะคะ5 4
เครื่องเตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เริ่มที่บวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่แล้วนะคะ
ใครก่อนอ๋อ
ให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อน
โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เริ่มที่พี่ออมก่อนเลยก็ได้
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ ก็รับบทเป็นวาทิวาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาย่านะคะ รับบทเป็นพระพายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ต่อครับ รับบทเป็นไทม์ครับ
สวัสดีครับต้นหลิวครับ รับบทเป็นพันไม้ครับ
แล้วก็วันนี้ก็จะมีนักเขียนแล้วก็ผู้กำกับของเรานะคะ ยืนอยู่ข้างๆค่ะ อาจจะมีแบบน้อยๆนิดนึงวันนี้แบบว่าอบอุ่นอบอุ่นก็คือเป็นการบวงสรวงนะคะ ก็คือบวงสรวงเรื่องยามทิวาพัดผ่านนะคะ ก็ฝากด้วยก็คืออันนี้น่าจะเป็นการทำงานแบบว่าถ้าเป็น step แรกของพวกเราเลยก่อนที่แบบจะเปิดกล้องก่อนที่จะถ่ายทำค่ะใช่รู้สึกยังไงทุกคนวันนี้
วันนี้ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนอะ
คนเยอะมากใช่พี่ออม
คนเยอะสื่อเยอะคือตื่นเต้นตอนเนี้ย
ใช่ครับ
แต่แบบดีใจที่แบบทุกคนมาเยอะด้วยค่ะ
อ่ะความพร้อมของเรา วันนี้บวงสรวงแล้วเนอะของแต่ละคนความพร้อมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ถ้า
ตอนนี้อยู่กำลัง develop บทครับแล้วก็จะเปิดกล้องเลย
เปิดกล้องเมื่อไหร่นะคะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ใช่เร็วๆนี้ค่ะยังเร็วๆนี้
แล้วที่ผ่านมาตอนนี้คือมีเวิร์กช็อปหรือทำอะไรยังไงกันบ้างคะ
ยัง
เดี๋ยวรอบทเรียบร้อยครับ
ก็เรียบร้อยอยู่ครับ แต่ว่าก็มีแบบว่าทำการบ้านระหว่าง คือก่อนหน้านี้เรามีถ่าย pilot ไปแล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นในงานแบบว่าเปิดตัวนะคะ ก็คือ เรามีทำการบ้านแล้วก็มี work ไปส่วนหนึ่งแล้วเกี่ยวกับ character ตัวละคร อย่างเช่นตัวพระพายเองที่มีแบบว่า เขาเรียกอะไรมีได้กลิ่นอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าต้องทำการบ้านในส่วนตรงนั้นออกเพราะว่าแบบมันแอบจะยากนิดนึง ก็คือแบบหลักๆ คือเรารู้แล้วว่า character เป็นยังไงก็จะทำการบ้านอันนั้นล่วงหน้าไปก่อนค่ะใช่
แบบเล่าเรื่องย่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
อุ๊ย
เรื่องย่อพี่ผล
รอลุ้นกันนิดนึง
เรื่องย่อ
เรื่องย่อ
ค่ะเรื่องย่อของยามทิวาพัดผ่านนะคะ จะเป็นเรื่องราวของพระพายค่ะเจ้าของร้านดอกไม้ ซึ่งเขามีความสามารถพิเศษก็คือสามารถได้กลิ่นความรู้สึกของมนุษย์ค่ะค่ะ วันหนึ่งเขาก็ได้รู้จักกับวาทิวา ซึ่งเป็นนักแสดงซึ่งก็คือนักแสดงปกติจะเก็บซ่อนความรู้สึกเก่งใช่ไหมแต่เขาดันได้กลิ่นความรู้สึกนั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วาทิวาเนี่ยประทับใจในตัวพระพายค่ะ แล้วก็เรื่องราวของเขาจะเป็นการดูกันว่ามนุษย์ที่สามารถได้กลิ่นความรู้สึกเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ใน สังคมยังไง แล้วก็เรื่องราวความรักของพวกเขาค่ะ
มีการกดดันไหมคะเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ยูริก็คือ
นิดนิดนึงแต่ว่า ก็ทำให้เต็มที
ก็นิดนึงค่ะสำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่าแบบตัวหนูก็นิดนึงเพราะว่าหนูกับพี่ออมอะคาดหวังก็คือเราอะเคยเล่นเรื่อง
่ อืม
Seven Project มาก่อนแล้วก็อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราทั้งสองคนเป็นคู่หลักแล้วก็รู้สึกว่ามันทั้งหลายๆอย่างทั้งแบบว่า จริงๆไม่ได้อยากจะเขาเรียกว่าแข่งกับใครหรือว่ามันมีคู่เปรียบเทียบกันเปรียบเทียบเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่องหนังของเรามันเป็นแฟนตาซีแล้วมันก็แตกต่างจากแบบเรื่องอื่นพอสมควรเลยก็คิดว่าแล้วแต่ว่าคนดูอะชอบแนวไหนมากกว่าแล้วก็สามารถแบบเป็น
ใช่
choice ในการเลือกได้เราก็คือทำในหน้าที่ของเราแบบเต็มที่แล้วก็ผลิตแบบรอบทรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำในส่วนของเราแล้วก็ให้คนดูดูดีกว่าอย่างน้อยมันก็ยังเป็นผลงานที่พวกเราแบบตั้งใจทำออกมาจริงๆ ค่ะ
ครับ
<laughs> หมด รู้สึกอะไรอะ
อ่ะแล้วด้วยความที่แบบของเราเป็นแฟนตาซีเนาะเราแบบว่ามีความแบบต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมอะสำหรับตัวนักแสดงแต่ละคน
ค่ะ
อืมอ่ะ
เตรียมอะไรเป็นพิเศษ
มีอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่า
อย่างมายา
มายาเลย
เออ
มายา
อ๋ออย่างตัวอันนี้ถ้าจะแบบว่าเรื่องแฟนตาซีมันน่าจะหนักที่มายาแล้วมันเป็นแบบว่าเราได้กลิ่นมากกว่ามายาก็จะ
มาย่า เป็น
work การแบบ น่าจะเป็นการที่เราได้กลิ่นเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงว่าสมมติเราเอามือออกมาอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดแล้วว่าเอ้ยตัวคนนั้นเราเหม็นเขาหรือเปล่าแต่ไม่เราก็ต้องดีไซน์ว่าเออเราจะทำยังไงออกมาให้แบบคนดูอะได้เห็นภาพจริงๆว่าเราอะได้กลิ่นจริงๆนะต้องเป็นประมาณไหนก็ทำการบ้านตรงนี้พอสมควรเลยเพราะว่าการที่เราแสดงแค่แบบความรู้สึกออกมาแบบคนดูอาจจะไม่เห็นตรงนั้นค่ะเราก็เลยต้องมีแบบว่าท่าทางประกอบไปด้วยว่าควรจะทำยังไงให้มันแบบ เต็มแบบลงตัวมากที่สุดประมาณนี้ค่ะ
แล้วว่างั้นเดี๋ยวแบบอยากให้แต่ละคนอะพูดถึง character ของตัวเองกันนิดนึงดีกว่า
อ่ะไป
อย่าง character ของต้นหลิวก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักใสๆเลยครับจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ
ก็คือเหมือนตัวเอง
ใช่ ใช่เป็นตัวเองเลย
<laughs> เล่นเป็นตัวเอง
<laughs> เล่นเป็นตัวเองเลย
เป็นน้องชายของ
เป็นน้องชายของ
เป็นน้อง
เป็นน้องชาย
มายาเป็นน้องชายของ
ชาย
ของมายาครับ
พระพาย
พี่ออม
ค่ะในส่วนของวาทิวานะคะก็จะเป็นดาราสาวซึ่งแบบนักแสดงก็จะแบบเก็บความรู้สึกเก่งใช่ไหมคะแต่เขาอ่ะเขาได้กลิ่น
อืม
ลึกๆว่าทิวาก็มีปมหรือว่าแบบมีความเศร้าที่แบบมีแค่
พระพายที่รู้
พระพายที่รู้
ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่ต่อยังไงซิยังไงซิพี่ต่อ
ครับ ก็ในบทที่ผมเล่นคือบทของไทม์ใช่ไหมครับก็จะ ครับก็จะเป็นบทที่เป็นเล่นเป็นคนใจดีเหมือนคล้ายๆตัวเองเลยครับที่แบบว่าเล่นเป็นคนใจเย็นเล่นเป็น
อืมเออจริง
คนในเวอร์ชั่นที่แบบว่า
<laughs> อธิบายว่า
เงียบๆเงียบๆ
ๆอ่
เอ
ครับ
อ
า
ก็เลยเข้า character อยู่
คิด
keep character ครับ
คิว character
keep character เองนะ อ่ะ
แล้วอย่าง ได้ตัวนักเขียนเองอะค่ะพอแบบว่าเดี๋ยวจะมีตัวละครโลดแล่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
ทั้ง
เดี๋ยว
เฮ้ย
แบบว่าทั้งน้องๆเองด้วยที่แบบว่า
พี่วิน ตอบไหม
เขาได้มา
ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนทำบทก็คือมันจะมีดีไซน์ในการเล่าเรื่องอยู่ในหัวอยู่นะคะพอใกล้จะได้เห็นภาพนั้นจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ด้วยตัวนักแสดงเรามีการ วาง character ของแต่ละคนให้ดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวมี story ของเขาที่อยากให้ทุกคนลองติดตามค่ะค่ะ
แล้วอย่างเขียนบทนะคะมีแบบต้องมาปรับจากแบบนิยายหรือว่า
ก็เรื่องนี้เป็น
Original เลย
เขียนขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเขียนขึ้นมาใหม่
ก็จะเป็น develop ใหม่แล้วก็มีตั้งต้นมาจากออมสินฉายา ก็เป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
นอกจากความแฟนตาซีแล้วอะค่ะ เรื่องนี้คือมีจุดเด่นอะไรที่แบบห้ามพลาดเลย
อืม
ต้องพี่มินหรือเปล่าพี่มินเฉลยเร็ว มีจุดเด่นอะไรห้ามพลาด
เอาไว้ไว้ไปรอดูดีกว่าครับว่าจุดเด่นมันคืออะไร
อ่า
ใช่
งั้นให้นักแสดงค่ะบอกว่าคือแบบว่าทำไมถึงต้องรอดูเรื่องนี้ดีกว่าเออ
เพราะว่า
อ่ะ
เพราะว่า เป็นยูริเรื่องแรกของวาบิด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วย ไหน
น่ารักครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักเลยแหละละมุนเลยอะ
ดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ยังไงก่อนละมุนคู่ไหนละมุนเราละมุนหรือใครละมุน
ใคร
เราเป็นคู่นี้หรือเปล่า
โอเคก็ถ้าจะให้ย่าฝากย่าก็จะบอกว่า คือปกติใครที่เป็นแฟนคลับสตูดิโอวาบิอยู่แล้วก็จะรู้ว่าวาบิเนี่ยเขาช่ำชองเรื่องเสียน้ำตา เรื่องดราม่าเรื่องแบบอะไรเอ่ยคือต่อให้เราจะขีดเส้นแล้วไว้แบบขีดเส้นไว้แล้วนะว่าเรื่องนี้ไม่ดราม่ามันก็จะมีแบบว่าจุดหักมุมเล็กๆน้อยๆแต่แบบอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ดราม่า100%แบบไม่ดราม่าจริงๆแบบว่าดูแบบมีแต่แฟนตาซีแล้วก็มีแต่ความน่ารัก ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อใจในวาบีว่าเรื่องนี้แบบว่า ไม่มีน้ำตาแน่ๆไม่น้ำตาจริงๆ
คนไปใส่แล้วนะ
อย่าหักมุมนะคะห้ามหักมุมนะคะ
เดี๋ยวพี่ฝนเพิ่มบท
พี่ต่อเอา
ครับ
เรื่องนี้ยังไงฝากอะไร
อ่ะ คำถามคือ
ฝาก
มีอะไรน่าติดตาม
มีอะไรน่าติดตามบ้าง
ไปห้ามพลาด
ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องนี้ผมไม่โกหกแน่นอนว่าไม่ดราม่าแล้ว ผมการันตีครับ ก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจมากจริงๆ
ปีนี้ได้ดูใช่ไหมคะ
ปีนี้
ปีนี้ได้ดูใช่ไหม
ได้ดูค่ะปีนี้ได้ดูไหม
ได้ดูไหมคะ
ได้ดูครับได้ดู
ที่เราเปิดตัวอยู่กับในบทอื่น
เป็นตัวละครลับ
ๆ
ตัวละครลับ
ครับ
แต่ลับที่ทุกคนแบบว่ารู้จักแน่นอน
รู้จักรู้จักแต่แค่แบบว่าวันที่ฉาย pilot แบบว่าไม่ได้เห็นอันนี้ลับจริง เป็นการลับเลยที่ว่าบีได้เปิดออกมาค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของวาบี
การรับ
การลับ
การลับ
คีบคน
ให้อินเสิร์ตไหมคะ
เสิร์ชมา
เปียกอะ